NWL อ่ะ ไม่ดิ 80 ป่ะ ไม่ดิ 90% อ่ะ คือ ไม่มีใครจบตรงสายเลยครับ
ตอนนี้ก็ทุกคนกำลังวุ่นวายอยู่ข้างล่างครับ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่า First Dreamer เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง First Dreamer เนี่ยเป็นคอลเลคชันที่น่าจะใหญ่ที่สุดละตั้งแต่ผมทำมานะครับ ก็คือผมได้ร่วมออกแบบในคอลเลคชันนี้นะครับ คอลเลคชันนี้วางแผนไว้ตั้งแต่ประมาณปลายปี 2023 production จบมาจริงๆเนี่ยตอนนี้ก็เดือนสิงหาปี 2024 ละจริงๆผมออกแบบเสร็จประมาณมีนาเมษาแล้วครับ แต่ว่าด้วยอาจจะ ปัญหางานหลายอย่าง มันก็มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เราต้องเลื่อนมา แต่สุดท้ายก็มาถึงวันนี้จนได้ ทีนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังว่าFirst Dreamer เนี่ยผมทำอะไรลงไปบ้าง ตอนแรกเนี่ยเราเริ่มจากการคิดชื่อ คอนเซปต์ของ collection เนาะ คืออย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า NWL เนี่ยเราพยายามที่จะผลักดันให้กับคนที่มีความฝัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังไปสู่ฝัน ทีนี้เนี่ยพอเป็น OG ครั้งแรกของเราอะเป็น first collection แรกของเรา ผมก็อยากให้ย้อนไปในวันวานว่าเอ้ยความฝันครั้งแรกของเราอะ passion แรกของเราที่เรารู้สึกว่าฉันอยากทำอันเนี้ยแม่งคืออะไรวะ มันก็เลยเกิด collection First Dreamer ขึ้นมา ด้วยตัวสินค้า mood บรรยากาศต่างๆเราพยายามที่จะทำให้มันดู cozy เนาะอยากจะทำให้ทุกคนแบบ nostalgia อาจจะนึกถึงบ้านเราพยายามที่จะ ใช้ location ที่มันดูมีความ homey อะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ ผมก็เลยจะมาอ่านให้ฟังว่า motto ของมันจริงๆแล้วเนี่ย First Dreamer ความหมายของมันคืออะไร การเดินทางของชีวิตเริ่มต้นด้วยความฝันที่หล่อเลี้ยงภายในใจของเรา ความปรารถนาที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ และความศรัทธาในความฝันที่มีอยู่อย่างไม่มีข้อจำกัด นับถือความเชื่อนี้เป็นแรงบันดาลใจสำคัญเรามุ่งมั่นที่จะแบ่งปันช่วงเวลานี้ผ่าน คอลเลกชันของเรา First Dreamer
โบ๊ทกับฟิวอาจจะมาเป็นอาจจะนำพูดในบางช่วงก็คือเอา short clip ก่อน short clip ก่อน short clip เนี่ยถ้าเกิดกดไปดูเนี่ยมันจะมีผมจะเขียนไม่ได้เน้นสินค้าเป็นสองอันยำรวมสินค้ากับยำรวมบรรยากาศตอนถ่ายอันที่คลิปยำรวมเนี่ยจะไม่
ไม อ่า
พี่เนมเขาให้
วินเทจก็จะเป็น
อีก feel นึงก็คือจะในคลิปยำรวมวินเทจเนี่ยผมจะคืนนี้อันนี้พี่เนมเขาบอกว่าเอาแบบนี้
อ๋อจำได้อันเนี้ย
จำได้ไหม
อันเนี้ยจำได้เลย
เดี๋ยว improvise ก็นี้
ตอนนั้นพี่เคยให้ดู
หนึ่ง
มันมีเทา มันมีอันนี้เต็ม
กิ้ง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 กุ้งใช่ปะได้เดี๋ยว
บัวให้ฟิวไปเลยก่อน
พี่กังวลมากเลยตอนนี้พี่รู้สึกว่ามันเหมือนเราจะพลาดอะไรไปบางอย่าง
พี่เนม
ว่า
อันนั้นอะไรอ่ะที่อยู่ตรงเราอ่ะ
อ๋อนี่คอลเลคชันใหม่ของผม ห้ามดู
เฮ้ยห่วงอ่ะ คือยังไงวันนี้คือวันอะไรวันนี้
เรากำลังเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะไปถ่ายแบบคอลเลคชัน First Dream กันครับผม ตอนนี้อยู่ช่วงเวลาทุ่มกว่าๆนะครับ เตรียมของกันอยู่
อืม
เจอกัน
เยอะนะเนี่ยดูดิ
ใช่
อะไรเนี่ย
คอลเลคชันนี้เป็นคอลเลคชันที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตผมละ
จริงเหรอ
จริงๆ
ในชีวิตเลยเหรอ
ในชีวิตเลยเนี่ยใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วตั้งแต่เกิดมา20กว่าปีเนี่ยไม่เคยทำคอลเลคชันใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
อ้าวพี่อายุ 20กว่า
ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกด้วยพี่10ต้นๆ
เฮ้ย
ใช่เหรอ ผมเพิ่งปีนี้เพิ่ง9 ขวบ
อันนี้น้อง9 ขวบนะครับ
อ๋อ
กี่ขวบละ
อะไร
26ครับ
เฮ้ยไอ้นั่นโตสุดเหรอ
อันนี้โตสุดอันนั้นโตสุดอันนั้นโตสุด
ไอ้นั่นโตสุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ
เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ ไม่น่าจะลืมอะไรแล้ว ถ้าลืมก็ ลืม ก็คิดว่าน่าจะลืม ไปเจอกันพรุ่งนี้
เออ
คิดว่าลืมไม่ลืมอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้
เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กันว่าลืมอะไร
คนนั่งดูต่ออีกแค่นาทีเดียวก็น่าจะรู้แล้ว
โอเคโอเคได้งั้นเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายพักกล้องหน่อยพักกล้องหน่อย
เจอกัน
วันนี้เราอยู่กันที่สตูดิโอ บ้านแสงจันทร์นะ
บ้านเสน่ห์จันทร์
บ้านเสน่ห์จันทร์นะครับก็จะเป็น บ้านแบบนี้เลย มันจะมีธีมอยู่นะว่าทำไมเราถึงเลือกสตูดิโอนี้ ว่าทำไมถึงต้องเลือกเป็นบ้านแบบ look บ้านแบบเนี้ยบ้านเก่าๆดูมีความเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ contemporary หน่อยสไตล์แบบเนี้ยนะ ก็จะเป็น modern ในยุคก่อนเขาเรียกว่า modern ในยุคก่อนแล้วก็วันเนี้ยก็เป็นการออกกองที่ผมใช้เงินเยอะที่สุดละ ในชีวิตนี้นะตั้งแต่ทำแบรนด์เสื้อผ้ามาประมาณถ้ารวมกับที่เคยตั้งแต่ day one เลยนะก็น่าจะมี 5-6 ปีอะ วันนี้เป็นวันที่ใช้เงินเยอะที่สุด ส่วนตัวคิดว่าส่วนตัวเลยนะนี่ gut feeling ส่วนตัวเลยนะรู้สึกว่าคอลเลคชันนี้จะกลายเป็นคอลเลคชันแห่งปีของเราและจะกลายเป็นคอลเลคชันที่จะเขาเรียกว่าไงนะใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาเราก็เลยตัดสินใจที่จะ ลงทุนเยอะถ้าตามนะก็จะรู้ว่าเราจะประหยัดงบถ่ายเอง ถ่ายที่สตูดิโอตัวเองใช้ location แบบ street แบบง่ายๆไม่ต้องเซตใช่แต่พอมานี้ผมรู้สึกว่าต้องจริงจังให้มันเป็น production แบบ จริงๆเลยตอนนี้เขากำลังจะ เตรียมเซตพื้นที่ในการถ่ายกันอยู่ก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปดูกันว่า วิธีการที่เราจะ ทำภาพออกมาหรือทำวิดีโอออกมาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับ ซึ่งแต่บอกทุกคนก่อนว่าอาจจะไม่ได้เป็นกองที่ใหญ่ไม่ได้เป็น production ที่จริงจังแต่ว่าในมุมเราอ่ะเรารู้สึกว่าอันเนี้ยก็เป็นการทำงานที่ก็ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับเรานะเพราะทุกคนทีมงานกว่า 70% ใน NWL อ่ะไม่ดิ 80 ป่ะ ไม่ดิ 90% อ่ะคือ ไม่มีใครจบตรงสายเลยครับ มี interior มี sound มี วิศวะเครื่องกลมีวิศวะการบิน มีจบอะไรนะ คาเฟ่อเมซอนมีคนเอ้าแพรวคาเฟ่อเมซอน มีเรียนไม่จบด้วยเอ้า มีครบ ก็เป็น เรามาดูกันแล้วกันว่า ว่าทีมที่ ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการทำเสื้อผ้าแฟชั่นไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการทำภาพวิดีโอ production การถ่ายภาพอะไร ผลงานจะออกเป็นยังไงไปดูกันครับผม
ตอนนี้นะครับก็เรากำลังจะเดินไปหลังบ้านเพราะว่าหน้าบ้านเขาถ่ายแบบกันอยู่
จะเดินไปไหนครับ
<laughs> เดินไปหลังบ้านจากเข้าจากหลังบ้านนะ
ทำไมต้องเข้าหลังบ้านอ่ะ
เพราะว่าข้างหน้าบ้านเขาถ่ายวิดีโอกันอยู่ ถ่ายคลิปกันอยู่ไปเข้าไป มาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า อันนี้คือโซนที่เขากำลังถ่ายแบบกันอยู่นะครับผมนี่มีพี่ๆสองคนนี้กำลังเป็นคนถ่ายรูป
She said, take your time, what's the rush? I said, baby, I'm a dog, I'm a mutt. She said, take your time, what's the rush? I said, baby, I'm a dog, I'm a mutt.
เชื่อไม่มีใครเลย สวัสดีครับ
มึงใกล้เกิน ใกล้ไปนิดนึง
นี่คุณเป็นใครครับเนี่ย
อ๋อผมเป็นดีไซเนอร์ MMM ครับ
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยได้ยินเลย
เฮ้ย spoil เฮ้ยไม่ใช่
M M
ไม่
A W W E ป่ะ
เอ้ยไม่ใช่
เอาเนี่ยคุณมาทำหน้าที่อะไรวันนี้
อ๋อผมมาเป็นตัวแถมเป็นมือ stream
ทำอะไรบ้างวันนี้ทำอะไรบ้าง
จัดเซตเสื้อให้น้อง
อืม
หน้างานค่ะเพราะว่าน้องมั่วไปหมดกูก็ต้องช่วยตอนนี้อีจีนอยู่นู่น
อ๋อ อันนี้คือเป็น
อันนี้คือน้องอะทำมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ checklist
คือทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมรูปมันแตกเว้ยอันนี้คือโคตรฮาคือผมถามว่าทำไมรูปแตกขนาดนี้วะ
ทำไมครับ เออ
น้องบอกว่าไฟล์มันหมดอายุคือส่งทิ้งไว้ในไลน์ แล้วก็คือแคปเอาเว้ยและ iPad ก็พัง <laughs> คือแบบ
ไอ้
เฮ้ยแม่งโคตรแบบโคตรจี้อ่ะ
กูสู้ชีวิตมาตลอดไอจีนอะ
เอางี้ดีกว่าผมถามคุณดีกว่าว่า ในเมื่อเรามาถ่ายคอลเลคชัน First Dreamer เนี่ย
อือฮึ
so what is your first dream แบบความฝันแรกของคุณคืออะไร passion แรกหรืออะไรก็ได้แบบ
เออ passion แรกเลยเหรอ
มีปะ
เอาจริงๆก็น่าจะเป็นดีไซเนอร์ได้แหละเพราะ
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาเรียกอะไรที่บ้านทำกางเกงช้างขาย
ตอน อ๋ออันนี้เจ้าใหญ่ครับกางเกงช้าง
เออ
ช้างให้ช้างใส่กันนะ
ไม่ใช่กางเกงลายช้าง
กางเกงที่ไหนให้ช้างใส่
ไอ้บ้า <laughs> เออก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการอยากเป็นดีไซเนอร์ ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ได้เป็นอยู่
เออตอนนี้ก็ได้เป็นอยู่นะ
เจ๋งนะ
ไปกันต่อ
ไปถามคนอื่นต่อความฝันแรกยังไงนะขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
ไปกัน
คือความฝันแรกอะเตชอบวาดรูปตอนเด็กๆเนาะแล้วก็เป็นคนชอบอ่านการ์ตูนเว้ยแล้วก็คิดแรกเลยว่าแบบอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนว่ะ
อืม อือหือ
เออแบบไอ้ที่แบบการ์ตูนที่แบบผู้ชายแล้วแบบรอเออเอ้ยไม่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 
ไม่ตาหวาน
ไม่
ตาหวานมันการ์ตูนนิยาย
ตาหวานอะที่มันบูลลี่พี่อยู่อะ เออพี่อยากวาดงั้นเพราะว่าพี่ชอบวาดการ์ตูนแบบประมาณนั้นอยู่
เออ แล้วเคยลองทำยัง
เคยวาดแต่ว่ายังไม่เคยลองทำเว้ยเคยวาดเล่น
อ่า
มันก็มีความสุขดีนะแต่ว่าพอคิดถึงความเป็นจริงแล้วอะ
แม่งเหนื่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะไปได้ไหมวะมันจะทำงานได้ไหมบวกกับช่วงนั้นแม่งแบบ
เออ
มันไม่ได้มีกระแสเหมือนณปัจจุบันเนี้ยรุ่นพี่อะ
อืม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 เข้าใจเข้าใจ
มันก็เลยเปลี่ยนละกันเป็นแบบ เดี๋ยวเรียน interior แทนละกัน
อืม
ก็เลยก็เขวนิดนึงแต่ก็ยังอยู่สายศิลป์อยู่นะ อืม
แล้ว ความฝันตอนนี้
ความฝันตอนนี้เหรอ
เป็นไง
อยาก อยากใช้ชีวิตแล้ววะ
จะใช้ชีวิต
เออโอเคทำแบรนด์อยู่ตอนนี้ก็อยากเก็บเงินเยอะๆแล้วก็ไปเที่ยวไป
มา คือเอาง่ายคือเปย์ตัวเองอ่ะ
หาความสุขแบบนั้นแล้ว เอออยากไปตัวเองอ่ะอยาก
ประมาณนี้
ได้ปะแค่นี้ได้ปะ
ได้ได้
ฝันแค่เนี้ย
ผมก็อยากฝันอย่างนั้นเหมือนกัน โอเคขอบคุณพี่ฝนมากครับ โอเคนี่มาถามคนนี้ดีกว่าคนนี้นี่ถือว่าเป็นแบบ เป็นดูโอผมอะเป็น คือถ้าเขาเป็นหยินผมก็เป็นหยางอะเอางี้
แล้วถ้าเขาเป็นอย่าง
ผมเป็นหยิน
โอ้โห
อ่ะ วันนี้คุณทำหน้าที่อะไรเนี่ย
วันนี้ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเดี๋ยวทำมันเรียกว่าอะไรวะพี่เนมที่โบททำอยู่
โบ๊ทเป็นเจ้าของแบรนด์วันนี้
วันนี้ผมรับ
มึงเป็นผู้จัดการของแบรนด์เลย
รับหน้าที่เป็นเจ้าของแบรนด์ครับ
พี่เนมให้ role play
เอาโลเพ
แล้วพี่เนมเป็นเด็กเดินให้ดูถือกล้องอยู่เนี่ยมึงว่าจะ ไอ้ที่อ่ะ
ก็คือคุณกำลังคือดูช่วยกำกับภาพ
ใช่ครับใช่ซึ่งเดิมทีคนที่อยู่ตรงนี้ก็คือพี่เนมปกติเราจะถ่ายกันเองเดิมที
ทีนี้จะถามโบ๊ทหน่อยว่าย้อนกลับไปอ่ะความฝันแรกของโบ๊ทคืออะไร
ฝันแรกเลยอ๋อ อยากเลี้ยงหมา
อยากเลี้ยงหมา เป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงรู้สึกอย่างนั้น
มันเป็นความฝันจริงนะเว้ยคือพอดีว่าบ้านโบ๊ทอะ มันเป็นบ้านเล็กๆแล้วแม่ไม่ชอบหมาเลยแม่ไม่ชอบสัตว์เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีทางที่จะเลี้ยงได้
อืม
ตอนเด็กๆเราก็เลยแบบแม่งโคตรอยากเลี้ยงหมาเลยไม่มีทางคือแบบไม่มีทางที่จะเลี้ยงได้
อืม
เราได้แค่แบบว่าเราไปเล่นหมาบ้านไปเล่นหมาบ้านเพื่อน ได้แค่ไปเล่นหมาบ้านเพื่อนเพราะเราไม่เคยได้เลี้ยงหมาอะไรเงี้ยเพราะงั้นความฝันแรกเลยอะคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้ชัวร์
อืม อืม
เพราะถ้าตอนเด็กๆเลยคืออยากเลี้ยงหมาซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลี้ยงนะครับก็ยังเป็นความฝันอยู่จนถึงตอนนี้เป็นความฝันอยู่คือเป็นความฝันที่จะทำให้ได้ซึ่งมันไม่ได้หมายความคือจริงๆคำว่าอยากเลี้ยงหมามันไม่ได้แค่เรื่องของการเลี้ยงหมาแหละมันเป็นเรื่องของเรามีความพร้อม
เออเออ อ่ะ อืม
ทางการเงินแล้วก็เวลา
อืม
มันต้องเลี้ยงดูต้องดูแล
อืม
มันคือการเลี้ยงสิ่งมีชีวิตอีกหนึ่ง
ก็เลยลงทุนเรียนวิศวะเพื่อที่จะ
หาการหาเงิน
หางานด้วยการทำเป็น art director เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงหมา
อะไร ใช่ในสักวันหนึ่งใช่ เพราะมันต้องมีเรื่องบ้านเรื่องอะไรความพร้อมด้วยเพราะเราไม่ได้อยากเลี้ยงหมาเล็กไงเราอยากเลี้ยงลาบราดอร์
เออ เออก็เอ้ยอันนี้พันเดียวกับผมเลยเอาก็ถือว่าเราก็ได้ไปตามคลื่นชีวิตว่าจังหวะชีวิตมันไปตรงไหนแล้วความฝันตอนเนี้ย
ใช่ ความฝันตอนนี้เหรอความฝันตอนนี้คือ เอาแบบว่าถ้าในการงานอาชีพนะอยากให้ NWL ขึ้นแสน sub ให้ได้เร็วที่สุด
อืม แสน sub
อะไรเนี่ยอันนี้คือจริงๆช่วงเวลานี้สามารถมีสปอนได้นะ
ตอนนี้ เออ
สปอนเนี่ยครับคนที่ดูคลิปอยู่ในคลิป
ใช่ใช่ใช่
YouTube ด้วย
บอกเลยบอกเลย
จริงๆมา success ไปด้านหนึ่งแหละ
อืม
ก็คือเรื่องของว่าเรามีคลิปที่มันเป็นไวรัลได้อะไรได้เงี้ยแต่ก็มีครั้งแรกก็อยากมีครั้งต่อๆไปด้วย
อืม อืม อืมอืม
นั่นแหละ
เฟียวเฟียวเฟียวนี่มา อ่านี่คือ น้องฝึกงาน Y2K อ่ะเรามาทำอะไรวันนี้เรามาทำหน้าที่อะไร
Y2K อ๋อทำสไตลิสต์ครับก็เตรียมเซตเสื้อผ้า prop accessory ทั้งหมดเสร็จแล้วพอถึงหน้างานก็จัดเซตรีดแล้วก็เตรียมใส่จัดให้นายแบบพี่
อืม คือเอาง่ายๆคือดูแลความเรียบร้อยของสินค้า
ใช่แล้วก็เตรียมตาม run plan ตาม breakdown พี่
อืม พี่ถามหน่อยว่าแล้ว ความฝันแรกของน้องจีนอ่ะคืออะไร
ที่โตมาอยากเป็นอะไรใช่ไหม
เออเอาแบบนึกขึ้นได้แบบว่า passion แรกอะไรเงี้ย
ดีไซเนอร์พี่
เอาอยากเป็นดีไซเนอร์
แต่ว่าอาจจะตอนนั้นคือยังไม่ได้คิดว่าแบบดีไซน์เสื้อผ้าตอนนั้นแค่แบบวาดรูป รถนู่นนี่นั่น
เอาเป็นออกแบบเขาอยากเป็นดีไซเนอร์ทุกคนนะอันนี้คือ น้อง
แกเดี๋ยวจัดให้ขออีท
ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงครับ ซึ่ง ทีมวิดีโอคืองี้ช่วงเช้าเราถ่ายเราภาพนิ่งตอนนี้เราถ่ายเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะถ่ายเป็นวิดีโอ ซึ่งรอบเนี้ยเราทำเป็นหนังสั้นด้วยเว้ย
เฮ้ย
คือมีเรื่องราวเป็นหนังสั้นแบบจริงจังอ่ะ
คือไม่ใช่คลิปเท่ๆ
ไม่ใช่คลิปเท่ๆอย่างเดียวเป็นหนังสั้นเลย ก็ตอนนี้ทีมวิดีโอเขากำลังปรึกษากันเรื่อง
storyboard
แต่ว่าจริงๆก็ทำข้อมูลกันมาแล้วไงแค่มาแบบว่าบีบเพิ่มเติมนะครับนี่แหละเดี๋ยว ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกถ่ายทำในอีก 15 นาที
15 นาที
ในอีก 15 นาทีเราจะเริ่มถ่ายทำในสิ่งที่เราจะพูดกันแล้ว
ใช่
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ
รอให้บอกให้ทุกคนรอดูเลยนะหนังสั้น
รอดูรอ
อันแรกเลยเนาะที่เป็นหนังสั้นที่
ใช่
ของเราอะ กลับมาแล้วนะครับผมก็เมื่อกี้ช่วงแรกเราได้ถามทีมงานเราไปแล้วเนาะว่าความฝันแรกกับความฝันตอนเนี้ยของเขายังเหมือนกันอยู่ไหมและคืออะไรนะครับผมตอนนี้เราได้จริง ๆ ร่วมงานกับทีมคอมมูนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปถามทางทีมดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยมีความฝันยังไงบ้าง ไปกันเลยครับนี่พี่ชื่ออะไรครับ
กอไผ่ครับ
กอไผ่นะครับ อันนี้คือเป็นทีมงานของคอมมูนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ทำหน้าที่อะไรครับ
อ๋อจัดไฟครับผม
จัดไฟนะ ทุกงานต้องมีคนจัดไฟนะ เพราะว่าแสงสำคัญเนาะใช่ไหมครับอยากรู้ผมมีคำถามคือคอเนี่ยมันเกี่ยวกับ first dream ใช่ไหมความฝันแรก อยากรู้ว่าความฝันแรกของพี่กอไผ่เนี่ยกับตอนเนี้ยยังเหมือนเดิมไหมแล้วมันคืออะไรความฝันแรกจำได้ไหม
ผมจำไม่ได้
จำไม่ได้แล้วมีอยากเป็นอะไรไหมเมื่อก่อน
เมื่อก่อนนะครับอยากเป็นช่างภาพ
อยากเป็นช่างภาพเหรอ ตอนนี้จัดไฟอยู่
จัดไฟ
ก็ยังคือกันยังไปกันได้นะ แล้วตอนนี้อยากมีความฝันอยากทำอะไรไหมครับ
ก็เนี่ยแหละอยากเป็นช่างภาพเหมือนกันครับแต่ว่า
อยากเป็นช่างภาพ
ใช่
คือยังมีความฝันแรกที่อยากทำให้สำเร็จอยู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ก็ค่อยๆเริ่มแบบจัดไฟอะไรไปก่อน
แต่จริงๆถ้าพี่กอไผ่จัดไฟได้ก็น่าจะถ่ายภาพได้แล้วนะ ตอนนี้ถ่ายภาพเป็นยัง
ถ่ายได้ครับ
เอ้าเอาเรื่องนะ ตอนนี้คือฝันนี้กำลังทำอยู่นะทำได้แล้วด้วยนะ โอเค ขอบคุณมากครับพี่กอไผ่เดี๋ยวเราไปถามคนอื่นดีกว่า ไปไปไป
ปั่นครับ
ปั่นนะครับผม
ความฝันอยากเป็นนักธุรกิจครับตอน
นักธุรกิจ
เปิดร้านอาหารใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ครับมีหลาย ๆ สาขา
คิดใหญ่อยู่นะคิด
ครับ
dream big อยู่นะ
ครับผม
แล้วตอนนี้ยังเหมือนไหมยังเหมือนเดิม
ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ
อ๋อยังมีอยากมีธุรกิจเปิดร้าน
แต่ก็ไม่ได้มีแค่นั้นแล้ว
เอ้ามีมากขึ้นเหรอ
ใช่ก็มีมากขึ้นครับผมตามวัยอะไรอย่างนี้ครับ
ตามวัยโอ้ยดีมากเลย มีมากขึ้นนี่คืออะไรพอจะบอกได้ไหม
ก็จะเป็นแนวแบบว่าสนใจทางด้าน AE อยากเปิดเป็นแบบ Production House อะไรอย่างนี้ครับ
โอ้
ใช่
too good too good นะ โอเค
ครับ
เดี๋ยวขอบคุณมากครับ ขอให้สมหวังกับความฝันนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปถามทีมงานพี่เขาต่อแล้วก็ไปดูคนอื่นต่อไป
ชื่อไมเคิลครับ
ไพเคิล
ไมเคิล
ไมเคิล
ครับผม
ไมเคิลแจ็คสัน
ใช่
อ๋อโอเค
ดอสัน
แจ็ค hold on hold on ไมเคิลนะครับ
ไม่เคยฝันครับ
แสดงว่าไม่นอนเป็นคนไม่นอน
ไม่นอนเราเล่นเราเล่นตอนเด็กๆเหรอครับ ฝันเหรอ เฮ้ยฝันว่าอยากอยู่นอกจักรวาลคงเป็นอยากเป็นนักบินอวกาศอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยเหมือนผมเลย ผมก็อยากเป็นเหมือนกันนักบินอวกาศเมื่อก่อนตอนเด็กๆ
โตมา ก็แต่ลอย
อยาก <laughs> อยู่ในอวกาศคนเดียว
อยู่ในอวกาศอยู่คนเดียว
คือตอนโตมาก็คือความฝันยังเหมือนเดิมอยู่ไหมยังเป็นอยากเป็นนักบินอวกาศอยู่ไหม
ครับ ก็คงอยากเป็นนะ <laughs> ถ้ามันมีโอกาสอะเออใช่ใครๆก็อยากเป็นใช่
เออใครๆก็อยากเป็นเนาะนักบินก็เออใช่ใช่ใช่
แต่ว่าอย่างหนึ่งผมว่าอยากเป็นพ่อที่ดีครับ
เฮ้ย
อืม
อันนี้ก็คือเป็นความฝันอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะอยากเป็นพ่อของเด็กที่ดีเอออยาก like a good dad a good dad
ใช่ ใช่ มี ลูกที่ดี Good dad
เออเออ that's cool that's cool that's cool ขอบคุณมากขอบคุณมาก
simple ครับผม
เวลครับ
เวลนะครับผมนี่เป็นทั้งนายแบบทั้งอะไรด้วย
เป็นทุกอย่างครับ แล้วแต่ว่าจะให้เป็นอะไร
เป็น นี
นี่
่โอเคเสร็จแล้วกลับแล้ว
เน้นคมอยู่แล้ว
เน้นคมเมื่อกี้ปาดเรียบนะครับผมอ่ะอยากรู้คือคอลเลกชันเนี่ยมันเกี่ยวกับ first dream เป็นความฝันแรกของคุณใช่ไหมอยากรู้ว่า
ครับ ครับ
ฝันแรกของเวลคืออะไร
ฝันแรกของเวลเวลอยากเป็นนักบาสครับ จริงๆแล้ว
บาสเกตบอล
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ล่ะฝันตอนเนี้ย
ก็ยังเป็นอยู่ครับ แล้วก็แบบก็ได้ทำครีเอทีฟอะไรที่อยากทำเพิ่มด้วย
ก็คือมีเพิ่มจากความฝันแรกมา
ใช่ครับ ใช่ครับมี
แล้วตอนนี้อยากเป็นนักบาสอยู่ใช่ไหม
อยากเป็นอยู่ครับ
แล้วได้มีการซ้อมอะไรไหมตอนนี้
มีครับมี
เอาจริงเหรอ
ใช่ซ้อมอยู่
เป็น เอาจริงเหรอ
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
เอา shit
นี่ไง
เอาจริงเหรอ
จริง
นักกีฬาของประเทศไทยเหรอ
ไม่ตอนเด็กตอนเด็กเคยติดทีมชาติตอนนี้ไม่ละ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเอาอะเอาเรื่องนะ
ใช่ตอนนี้เล่นบาสอาชีพ ตอนนี้บาสอาชีพ
โอเคคือเมื่อกี้ได้ยินด้วยว่าเว็บบอกว่าทำทีมงานครีเอทีฟอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมแนะนำโปรโมทหน่อยได้ไหมคือยังไงเอ่ย
ใช่ครับ ก็สวัสดีครับ พวกผมเรียกว่า Commune Team ดีกว่า Commune เป็น
ข้อมูล
one stop service แบบทำได้ตั้งแต่จริง ๆ อยากได้อะไรก็บอกได้ครับ
หมายถึงว่าไปขอวันนี้ไก่ย่าง5
ทำได้หมด
ดาวหนึ่งตัว
ได้ครับทำให้ได้6ดาวด้วย
โอ้โห
ผมเลย
คือทำดีกว่าเดิมอีกนะฮะไม่ว่าอะไรก็ตามนะไม่ว่าอะไรก็ตาม
ใช่ครับอร่อยกว่าเดิม ล้อเล่นครับ ไม่ใช่ก็จริงๆ
<laughs> เชื่อเนี่ย
หลัก ๆ ก็คือเป็น one stop service ที่รับจบแบบ clear solution ให้ลูกค้าครับ จริง ๆ แล้ว
ก็คือเป็นครีเอทีฟที่แบบมีโจทย์มาส่งมาปุ๊บทำให้หมดเลยทั้งถ่ายคลิปถ่ายรูปเนาะ
ได้หมดครับ Production ได้ Event ได้
production
PR ได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยทำได้หมดเลย marketing นู่นนี่นั่นจบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือ one stop service ใช่ไหมที่คุณพูด
ถูกต้องครับ Creative อะไรได้หมดเลย
โอเคโอเคเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
ก่อนครับพี่
สวัสดีครับ ชื่อแอกนะครับ คอมมูนทีมครับ เป็นช่างภาพวันนี้ครับ
Yeah.
ก่อนถามดูผลงานเลยดีกว่า
เอ้ย
ก่อนถามดู
ดีหน่อยดีเออ
บ้าง แล้วก็
สับ
ปังปังปัง
โอเคกลับมาแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กลับมากลับมา
โอเค
จริงตอนเด็กแบบว่าพ่อผมเป็นช่างภาพแฟชั่นเหมือนกัน
อ่า
ใช่โดนจะให้จับกล้องมาตั้งแต่เด็ก ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละอนาคตเราคงต้องทำอะไรกับภาพอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็ยังอยากถ่ายภาพอยู่
ก็ใช่แต่ว่าตอนนี้เรามองว่ามันเป็นอะไรไปได้มากกว่านั้น เรามองว่าอะไรที่มันครีเอทีฟเนี้ยเราอยากทำหมดเลยใช่ทุกอย่างเลยครับผม
โอเค โอเค ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ไปเวลึกซะแล้วเก่งเก่ง
โดนแล้วนะโดนเช็คของด้วย
โอเคครับ ตอนนี้ ก็เดินทางมาถึง part ของวิดีโอเนาะกีตาร์เนาะ ก็ใกล้แล้ว ตอนนี้อยู่ประมาณ 70% ของ part ของวิดีโอแล้วด้วย เป็นวิดีโอหลักใช่คือ เรามีคอนเทนต์วิดีโอหลากหลายรูปแบบ ก็คือในทริปนี้จะมีทั้ง YouTube ที่น่าจะกำลังถ่ายอยู่ตอนนี้ แล้วก็มีพวก part ของเฟรมแนวตั้ง ซึ่งหลักๆก็คือจะเป็น Reels ใน IG ที่เรากำลังถ่ายอยู่น่าตื่นเต้นมากๆอยากให้ทุกคนรอดู ซึ่งถ้าได้ดู YouTube นี้น่าจะได้เห็นเลย <laughs> Reel เรียบร้อยแล้ว ใครชอบไม่ชอบไงก็ไปคอมเมนต์ไว้ที่ช่องอื่นด้วยนะครับ ช่องนี้คอมเมนต์ไว้ที่ช่องนี้ด้วย
โหพี่เนมโคตรเก่งอ่ะพี่ โอ้โหเนม พี่ดีดโดนสายวะเนี่ย โดนสายนะ เฮ้ยโอ้ยพี่เก่งเกินเก่งเกิน
สรุปวันนี้เนาะผมคิดว่า perfect ทุกอย่างออกมา perfect ไม่มีอะไรผิดแผน ไม่มีอะไรที่เป็น accident ไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาอะไร
จริงเหรอไม่มีเลยไม่มีปัญหาเลยวันนี้
ไม่มีปัญหาเลยแล้วก็ คิดว่างานน่าจะออกมาดี ดีมาก
ดีมาก
ถึงมากที่สุด เพราะว่าผมตั้งใจกับคอลเลคชันนี้มาก
อ่า
แล้วก็ลงทุนเต็มที่เท่าที่เราจะสามารถทำได้
อืม
ก็ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่เราเล่นใหญ่ขนาดนี้เพราะก่อนหน้านั้นเราก็พยายามที่จะ fix cost พยายามจะประหยัดทุกอย่าง อะไรทำเองได้ทำอะไรเริ่มง่าย ๆทำอะไรที่ไม่ใช้เงินเยอะทำเคยถ่ายคอลเลกชันหนึ่งอะไม่ใช้เงินสักบาท เคยนะ
อืม
ให้โบ๊ทเป็นนายแบบ ผมเป็นคนถ่าย
คือเริ่มจากศูนย์
ศูนย์เลย ผมเป็นคนถ่ายโบ๊ทเป็นนายแบบ ไม่มีสคริปต์ไม่มีวิดีโอไม่มีอะไรถ่ายแค่รูปใช้กล้องมือถือด้วย
อืม
เออผมก็เริ่มจากง่ายๆ แต่ว่าผมคิดว่าเพราะวันนั้นผมเริ่มจากอะไรที่มันแบบเล็กๆ ง่ายๆ
อืม
เออวันนี้ผมเลยสามารถที่จะทำอะไรที่มันพอที่จะใหญ่โตขึ้นได้
อืม
ซึ่งอนาคตผมก็หวังว่ามันก็คงไม่ได้อยู่เท่านี้หรอกเราก็หวังว่าเราจะให้เติบ
อืม
เราก็อยากให้มันเติบโตไป วันนี้กองนี้วันนี้เราจ้างด้วยงบเท่านี้ อนาคตเราจะใหญ่กว่านี้ หรืออาจจะทำเป็น ร่วมงานกับหลาย ๆ แบรนด์หรือร่วมงานกับหลาย ๆ คนที่แบบใหญ่กว่าเนี้ยเออเราอาจจะ ก็อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงใช่
ยังไม่รู้
แต่เราก็หวังว่าไม่ดิไม่ได้หวังดิเราตั้งใจจะทำให้ได้เว้ย
อืมทำให้ได้
มันต้องดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ใช่
คือถ้ามันต้องดีกว่าวันเนี้ยพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันเนี้ย
อืม อืม
เออ ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้แย่กว่าวันเนี้ย ผมว่ามันก็ไม่ make sense เลย
อืม
เออ
อืม
โอเคก็ฝากทุกคนครับ จริง ๆ ไม่อยากให้เอ้ยจริง ๆ ก็เป็นดูเป็นเขาเรียกว่าไงนะเป็น guideline หรือว่าเป็น inspire ได้นะ
อืม
แต่ว่าบางครั้งเอาไปปรับใช้อันไหนที่มันใช้ได้ก็ใช้ครับ อันไหนที่มันใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้ เอาที่เหมาะกับเรา
เอาที่เหมาะของเขา
ใช่ใช่ก็คลิปนี้ผมอยากให้เป็นไม่รู้สิ ผมว่าผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ที่กำลังเริ่มทำตามความฝัน เริ่มวิ่ง หรือบางทีอาจจะเดิน บางทีอาจจะคลาน บางทีอาจจะ
อืม
อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเริ่มแล้วอ่ะ ผมว่า ยินดีด้วยนะยินดีด้วยแล้วเป็นกำลังใจให้
อืม
นะ
คนทำกับ
ลงมือทำไม่รู้จะสำเร็จไม่สำเร็จนะ ไม่รู้ว่าจะ work ไม่ work ไม่รู้ว่าจะ
ออกมา
ดีไม่ดีนะแต่ผมคิดว่าอย่างหนึ่งที่ได้คือประสบการณ์แล้วก็อย่างน้อยเรารู้แล้วอะว่า
ดี
เราอาจจะไม่เหมาะกับความฝันนั้นก็ได้ แต่ถ้าไม่เริ่มทำอะ
เราก็ไม่รู้
เราไม่มีวันรู้เลยเว้ยว่าเราอะสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราฝันอะ มันเป็นสิ่งมันเหมาะกับเราหรือเปล่า
ครับ
หรือเราสามารถทำมันได้ไหมและเราทำมันได้ดีไหม ถ้าเอาตัวผมนะผมขอบคุณตัวผมเองในเมื่อ5 ปีที่แล้วมากว่า ผมแม่งกล้าตัดสินใจกล้าเริ่มทำ
อืม
ขอบคุณตัวเองมากทุกวันนี้ยังขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจเริ่มทำตาม สิ่งที่เราฝันอยากจะทำมาตั้งนานตั้งแต่เด็กๆซึ่ง ผมทำแบรนด์เสื้อผ้าใช่ไหมแต่ผมแต่งตัวไม่เป็นนะเว้ย
อืม
ผมแต่งตัวไม่เป็นเลยทุกวันเนี้ย เวลาจะใส่อะไรอะถามแฟน แต่มันอยากทำเว้ย
อืม
ในมุมผมผมก็รู้ว่าผมก็ประสบความสำเร็จในระดับนึงอาจจะดูอวยตัวเองมากนะแต่แค่อยากให้เป็นแล้วก็มันอาจจะไม่ได้สำเร็จอะไรขนาดนั้นนะแค่มันก็ยอดขายมันก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นอ่ะมันยังอยู่ในยังเล็กๆแบบเบาะด้วยซ้ำแต่ มันอาจจะเป็น
จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นหรือเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนที่ยังไม่ได้เริ่ม
อืม ลองเริ่มดู
อยากให้เริ่ม
จากวันแรกจนถึงวันนี้เปลี่ยนไปเยอะ
ครับ มีความฝันแล้วสำคัญคือเริ่มทำเถอะ
Please hold for a very important message.